เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะสำหรับโค้ดส่วนลดเดือนพฤษภาคม Hoops 23DV นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตูนกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยที่มาเข้าร่วมชมแล้วก็ร่วมเชียร์เกมกับพวกเราค่ะใน
จริงครับ
Playback ไม่น่าเชื่อเลยนะคะมินเอช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตี 2จะมีเพื่อนๆเข้าไปดูเกมด้วยกันเยอะขนาดนี้ทั้ง
จริง
2 แพลตฟอร์มทั้ง Playback แล้วก็ YouTube อะค่ะ เพื่อนๆเนี่ยดูรวมกันราวๆ 500 กว่าท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยตอนนี้ค่ะ สมาชิกในห้อง Playback ของพวกเราเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 3,100 ท่านแล้ว ตั้งเป้าว่าก่อนจะไปถึง NBA Final อยากจะมีสัก 5,000 ท่านไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่า
นั่นสิครับ
ต้องฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกในห้องของ Playback พวกเราและยังไม่เคยดูเกมบรรยายไทยใน Playback ค่ะ ต้องลองแล้วค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆเลยใช้เพียงแค่อีเมลเท่านั้นเองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ และก็ถือเป็นการสนับสนุนพวกเราอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมี NBA League Pass แล้วเนี่ยสามารถ Connect เข้ากับโปรแกรม Playback แล้วก็ดูเกมใน Playback ได้เลยค่ะ ก่อนจะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ อยากจะขอกำลังใจด้วยค่ะ โอ้โห เมื่อคืนเนี่ยกูจะได้นอนนะคะ เกือบจะตี 4เนี่ย ตอนเช้าตื่นมาแบบแอบตื่นไม่ไหวเลย อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆใน Play-off กันค่ะ ทีนี้นะคะ เราไปติดตามข่าวรอบๆลีกกันก่อนเลยค่ะ ให้มินเอพูดถึงรางวัลความสำเร็จส่วนตัวของนักกีฬากันสักหน่อยค่ะ
ครับหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่า NBA จะประกาศรางวัลความสำเร็จส่วนตัวในฤดูกาลปกติที่เหลืออยู่เมื่อไหร่ ล่าสุดก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าในอาทิตย์นี้ครับวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละ จะมีการประกาศรางวัลรุกกี้ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับก่อนเกมการแข่งขันที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ครึ่งชั่วโมงและเราวันถัดไปครับเป็นวันพุธอันนี้ก็น่าสนใจครับเป็นการประกาศรางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี แล้วก็ต่อกันที่วันพฤหัสเลยนะครับเวลา 6:30 นเป็นการประกาศรางวัลความสำเร็จส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฤดูกาลปกตินั่นคือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมหรือว่า MVP แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยเช้าวันศุกร์เวลา 1:00 นของบ้านเราเนี่ยนะครับมีการประกาศรางวัล Social Justice Champion นี่ถือว่าเป็นรางวัลค่อนข้างใหม่นะครับเพิ่งมีขึ้นในปี 2021 ที่ผ่านมาจะมอบให้กับนักกีฬาที่มีการต่อสู้มีการขับเคลื่อนให้กับสังคมเกี่ยวกับความยุติธรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติความเท่าเทียมกันในสังคมต่างๆก็ถือว่าเป็นอีกรางวัลหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ
สำหรับรางวัล Social Justice Champion ในปีนี้นะคะ ก็มีอย่าง CJ McCollum Karl Anthony Towns Bam Adebayo Lindy Waters the Third ค่ะของ OKC Thunder แล้วก็ Russell Westbrook นะคะ ที่อยู่ในลิสต์รายชื่อ 5 คนสุดท้ายค่ะ ส่วนรางวัลอื่นๆนะคะ อย่าง Rookie แห่งปีเนี่ย NBA ก็บอกนอนมาแน่นอน Wemby Victor Wembanyama ค่ะ
ใช่
รางวัลเกมรับแห่งปีนะคะ NBA ก็ให้ Rudy Gobert ส่วนรางวัล MVP ค่ะ ให้ Nikola Jokic เรามาดูกันซิว่าเขาจะแม่นแค่ไหน ทีนี้ค่ะเพื่อนเราขยับไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักกีฬากันซะหน่อยนะคะเพราะว่าแฟนๆ Dallas Mavericks เป็นห่วงมากๆเลยสำหรับอาการบาดเจ็บของ Maxi Kleber ค่ะมิเน่เป็นยังไงบ้างคะ
แม็กซี่ครีเบอร์เนี่ยเขามีอาการกระดูกไหล่ขวาหลุดนะครับต้องพักอย่างน้อย 3 สัปดาห์แล้วมาประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งในจุดนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าถึง 3 สัปดาห์แล้วจะยังมีโอกาสกลับลงสนามได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ 3 สัปดาห์เนี่ยหมายความว่าตัวของแม็กซี่ครีเบอร์จะไม่สามารถลงได้ในรอบที่จะถึงนี้ การที่จะเจอกับ OKC และขาดแม็กซี่ครีเบอร์ไปนี่ก็มีผลเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิด Dallas Mavericks ไม่สามารถผ่านเข้าสู่นัดชิงสายได้เป็นอย่างน้อยนะครับแม็กซี่ครีเบอร์ก็คงไม่มีโอกาสได้กลับมาแล้ว ตัวของแม็กซี่ครีเบอร์ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วเท้านะครับเบรกไปค่อนข้างนาน ในฤดูกาลปกติลงได้ 43 เกม แต่หลังจากที่กลับมาครับก็ช่วยทีมได้อย่างต่อเนื่องมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนวงนอกครับระดับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ และยังมีการเล่นเกมรับที่ดี พอเข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ยแหละครับโอ้โหถือว่าเป็นกุญแจสำคัญอีกคนนึงเลยนะครับโดยเฉพาะในซีรีส์ที่เจอกับ
อือฮึ
LA Clippers ที่ผ่านมาการยิง 3 คะแนนเนี่ยยิงระดับ 55% เลยนะครับ ฟังไม่ผิด 55% ล่าสุดก็ยิงลงไปถึง 10 ลูกแล้วนะครับ จาก 6 เกมที่เจอกับ LA Clippers และยามที่เล่นเกมรับนะครับ ผู้เล่นที่โดน Maxi Kleber ประกบนะครับในซีรีส์ที่เจอกับ LA Clippers เนี่ยว่ากันว่ามี field goal ยิงลงเพียงแค่ 28% เท่านั้นเอง นี่ถือว่าเป็นความสำคัญความมีค่าของ Maxi Kleber หลังจากนี้ครับยามที่ไม่มีแม็กซี่ครีเบอร์เนี่ยคนที่จะเหนื่อยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับนั่นคือเดริกโจนส์จูเนียร์จำนวนนาทีในการลงสนามของตัวเขาเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
และไหนจะเป็นเรื่องของทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์อีกนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่จากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า พอฟังแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆของ Dallas Mavericks เนี่ยเซ็งจริงๆ
เหนื่อยจริงๆเลยนะคะสำหรับ Dallas Mavericks ในซีรีส์ต่อไปที่ต้องเจอกับ OKC Thunder ต้องเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์กันหนักๆหน่อยค่ะ ทีนี้เรามาเข้าสู่เกม 7 แรกของฤดูกาลนี้กันค่ะ ระหว่าง Cleveland Cavaliers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Orlando Magic Cleveland Cavaliers นะคะพวกเขายังคงไม่มี Jarrett Allen เป็นเกมที่ 3 ติดต่อกัน เนื่องจากเจ็บบริเวณกระดูกซี่โครงลำตัวให้ไอแซคโอโคโลลงเป็นตัวจริงแทน เริ่มเกมมาไม่นานแฟนๆในสนาม Cleveland เนี่ยถึงกับเฮไม่ออกเลยค่ะเพราะว่าโดน
จริง
Orlando Magic ทำแต้มหนีห่างไปเรื่อยๆนำโดย Paulo Banchero ไม่ว่าจะเป็นการลุยทำแต้มการยิงระยะกลาง เก็บฟาวล์หรือว่า 3 คะแนนบางช่วงนี้ห่างกว่า 18 แต้มนี่ขนาดว่าคนอื่นในทีมเนี่ยไม่ค่อยมาด้วยนะคะ cavs นั้นเล่นยากเกมบุกไม่มีความไหลลื่นกว่าจะยิง 3 คะแนนได้ก็ปาเข้าไปในช่วงกลาง quarter ที่ 2 ยังดีนะคะเนี่ยที่จบครึ่งแรกไล่ตามมาเหลือตามเพียงแค่ 10 แต้มเท่านั้น พอเข้าสู่ครึ่งหลังนี่สิคะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกับสลับร่างกันหนังคนละม้วนเลย donovan mitchell เดินหน้าทำแต้มทุกระยะคาริสเลเวิร์ดก้าวขึ้นมาเสริมในวันที่ดาเลียสการแลนแต้มไม่ค่อยเดินเบรกเกมบุกของ3ทหารเสือออริโด magic ได้ชะงักเลยค่ะฟรางแวกเนอร์แล้วก็จาเรนซักนั้นวันนี้ยิงแย่มากๆคลีฟแลนด์ขึ้นนำแล้วก็นำยาวครองโมเมนตัมไปเสร็จเอาชนะไปได้ 106-94 ปิดซีรีส์เอาชนะไปได้ 4-3 เดินหน้าเข้าไปเจอกับทีมอันดับหนึ่งอย่าง Boston Celtics ค่ะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ Orlando Magic จริงๆนะคะไม่ได้ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยสู้ดีแล้วค่ะ แต่แล้วอยู่ช่วงครึ่งหลังก็ไม่มาซะอย่างนั้น
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องขอชื่นชมฤดูกาลนี้เหลือเกินของ Orlando Magic พวกเขาทำได้ดีมากๆนะครับแม้ว่าจะแพ้
ค่ะ
Cleveland Cavaliers ไปในเกมวันนี้ก็ตามย้อนกลับไปเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนเนี่ยพวกเขาชนะ 22 เกมเท่านั้นเองนะครับใช้เวลาไม่นานครับฤดูกาลนี้ชนะถึง 47 เกมเป็นอันดับ 5 ของฝั่งตะวันออกนะครับเป็นแชมป์ South East Division นี่ถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากๆของพวกเขาตั้งแต่ปี 2011 เลย การคว้าแชมป์ดิวิชั่นในครั้งนี้ของพวกเขาถือว่าเป็นครั้งที่ 7 ในประวัติศาสตร์ของทีมด้วย เราเห็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับของ paulo banchero เรียกว่าเป็นอนาคตของทีมอย่างแท้จริง ในเกมวันนี้เนี่ยก็ทำไปถึง 38 แต้ม 16 rebound นะครับ กลายเป็นนักกีฬาคนแรกและก็คนเดียวในประวัติศาสตร์ของ Orlando Magic ที่ในเกม 7 สามารถทำระดับอย่างน้อยได้ 35 แต้มกับ 15 rebound ได้ และยังเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA เกม 7 นะครับที่สามารถทำอย่างน้อยได้ถึง 35 แต้ม ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยบอกเพื่อนๆบอกแอดมินตูนเสมอเลยนะครับว่าผลงานในเพลย์ออฟเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดเหลือเกินว่านักกีฬาคนดังกล่าวเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่า แต่ paulo banchero นี่คือเกม 7 ครั้งแรกในชีวิต
อืม
และแถมเป็นเกม 7 ในฐานะทีมเยือนด้วย และเพื่อนๆลองดูผลงานครับแม้ว่าในช่วงครึ่งหลังจะผลงานแผ่วไปก็ตาม แต่นี่คือศักยภาพที่แท้จริงเหลือเกิน แม้ว่าจะแพ้แต่เราเห็นแสงสว่างในอนาคตของ Orlando Magic จริงๆนะครับ ปัญหาของพวกเขาในเกมวันนี้แน่คือฟรางค์แวกเนอร์กับเจเรนซักครับ อีก 2 คนที่รวมเป็น 3 ทหารเสือของทีมวันนี้ 2 คนนี้ผลงานไม่ดีเลยนะครับ ทั้ง 2 คนพยายามยิงรวมกันถึง 28 ครั้ง แต่ยิงลงรวมกันเพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้นเอง โดยเฉพาะฟรางค์แวกเนอร์ครับโอ้โหมาแป๊กผิดวันจริงๆ วันนี้ field goal เพียงแค่ 6.7% นะครับพยายามยิง 15 ครั้งลงมาเพียงแค่ลูกเดียว กลายเป็นนักกีฬาที่มีผลงานการยิง field goal ที่ต่ำที่สุดในเกม 7 ของประวัติศาสตร์ NBA Playoff ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับนักกีฬาที่ลงสนามอย่างน้อย 15 นาทีเรียกว่ามาผิดฟอร์มมาผิดวันมากๆเลยครับในเกมวันนี้เนี่ยต้องการผลงานของฟรางค์แวกเนอร์เหลือเกินถ้าในเกมวันนี้ฟรางค์แวกเนอร์หรือว่าเจเรนซักมาสักคนหนึ่งเนี่ย paulo banchero สบายกว่านี้เยอะเลยนะครับครึ่งหลัง Orlando Magic มีเพียงแค่ 41 คะแนนเท่านั้นเอง โดนคลิฟแลนด์คาวาเลียร์อัดไปถึง 63 แต้ม ครึ่งแรกเนี่ยได้ paulo banchero แบกทีมนะครับหมดจะเป็นการทำแต้มในทุกระยะอย่างที่แอดมินตูนพูด แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับ ทีมยังคงต้องการผลงานของ paulo เพียงคนเดียวแบบนี้ไม่ไหวแน่นอน เพราะว่าฟรางค์แวกเนอร์รวมไปถึงตัวของเจเรนซักก็ยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาได้ พอ 3 ทหารเสือของทีมแต้มเริ่มหนืดทำแต้มไม่ค่อยได้นะครับคนอื่นๆที่เหลืออยู่ในทีมก็ลำบากเลยไม่ว่าจะเป็นโมแวกเนอร์โคแอนโทนีหรือว่าจะเป็นมาเคลฟอลทุกคนพยายามทำเต็มที่นะครับ น่าเสียดายแทนที่วันนี้พวกเขาพลาดไปในช่วงครึ่งหลัง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเกมเกมหนึ่งของ NBA เนี่ยมันยาวนานแค่ไหน 48 นาทีเนี่ยสามารถกลับมาได้ทุกเมื่อ ในเกมวันนี้คลิฟแลนด์คาวาเลียร์ตาม 18 แต้มยังกลับมาคว้าชัยชนะได้ ก็ไม่เป็นไรครับ ต่อสู้กันต่อไป ปรับแก้กันต่อไป ตอนนี้พวกเขาเดินหน้ามาถูกทางแล้ว เราเห็นผลงานที่ดีขึ้นตามลำดับดีขึ้นตามลำดับ แบบนี้ครับมีการเสริมอาวุธขึ้นมาสักหน่อย Orlando Magic สนุกแน่นอนครับ
และในท้ายที่สุด Orlando Magic ยังคงไม่สามารถชนะซีรีส์ Playoff ได้เลยตั้งแต่ปี 2010 ที่ปีนั้นนะคะ สามารถทะลุไปถึง Conference Final โดยมี Dwight Howard แล้วก็ JJ Redick ที่วันนี้แหละค่ะทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกมอยู่ด้วย หลังจากนั้นค่ะ ทีมก็ยังไม่เคยผ่าน Playoff รอบแรกได้เลย และในส่วนของ Cleveland Cavaliers นะคะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยตูนแล้วก็แฟนๆลุ้นกันเหนื่อยเลยนะคะ แต่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหมาดีมาก
ต้องบอกว่าเหมือนเป็นคนละอารมณ์เลยนะครับ Orlando Magic กับ
ใช่
Cleveland Cavaliers เหมือนหนังคนละม้วนเหมือนคนละอารมณ์เลยจริงๆ ช่วงครึ่งแรกเนี่ยหลายต่อหลายคนนะครับค่อยๆง่วงไปครับเพราะว่าโอ้โหมันเกมมันก็ดึกมากนะครับของบ้านเรา
ค่ะ
เป็นเวลาบ่ายของบ้านเขาเนี่ยแต่มันดึกมากๆของบ้านเรา เกมหนืดแต้มไม่เดินเลยคลิฟแลนด์ยิงยังไงก็ไม่ลงเกมบุกสเปะสปะไปหมดเลย หลายต่อหลายคนบอกว่าโอ้ยวันนี้ผมไม่ไหวแล้วนะครับแอดมินทั้งสองคนผมขอลาไปนอนก่อน
<laughs> ใช่
เพราะว่าเกมมันแย่มากจริงๆครับ แต่พอช่วงท้ายๆของ quarter ที่ 2 เริ่มมาแล้ว เราเห็นสัญญาณที่ดีของคลีฟแลนด์ครับค่อยๆ กลับมาครับ donovan mitchell ค่อยๆทำงานแซมเมอริลเริ่มยิง 3 คะแนนได้ เกม 7 ในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกม 7 เกมที่ 149 นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ก่อนหน้านี้ 148 เกมเนี่ย 111 เกมสามารถชนะในบ้านได้ เจ้าบ้านชนะไป 75%ในเกมวันนี้ก็สามารถทำสำเร็จครับสำหรับทีมเจ้าบ้าน การที่ได้เล่นเกม 7 ในบ้านของตัวเองแบบนี้เนี่ยยังไงก็มีผลแน่นอนครับไม่มากก็น้อย การได้เล่นต่อหน้าแฟนๆในสนามนะครับเรียกว่าส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจเรา ไม่ต้องเหนื่อยในการเดินทางนะครับไปเป็นทีมเยือน พื้นสนามการซ้อมทุกอย่างเคยชินมากกว่า อย่างที่บอกครับว่าในฤดูกาลปกติเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากการเก็บชัยชนะ เพราะว่าเกม 7 ลองคิดดูถ้าเกิดวันนี้เป็นเกม 7 ในบ้านของ Orlando Magic ล่ะ
อือฮึ
story ต่างๆ อาจจะเปลี่ยนไปก็เป็นไปได้นะครับ ในเกมวันนี้ปัญหาของคลิฟแลนด์จุดหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือการที่พวกเขาขาดแจเรตอาเลนแต่ว่ากระดูกบริเวณซี่โครงเนี่ยหนักหน่วงเหมือนกันนะครับ ตามข่าวคือเขาแทบจะขยับตัวไม่ได้เลย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องเอาเอเวนโมบรีเนี่ยแหละครับเข็นขึ้นไปยืนเป็นเซนเตอร์ แม้ว่าจะขาดแจเรตอาเลนไปแต่เอเวนโมบรีในเกมวันนี้ต่อสู้ทุกอย่างอย่างเต็มที่จริงๆนะครับ 11 แต้ม 16 rebound กับ 5 บล็อกครับ โอ้โห 5 บล็อกนี่คือเด็ดๆ ทั้งนั้นเลย รวมเบ็ดเสร็จในเพลย์ออฟนี้เอเวนโมบรีเนี่ยบล็อกไปถึง 21 ครั้งมากที่สุดของการแข่งขันเพลย์ออฟปีนี้ณเวลานี้ด้วย นี่คือสิ่งที่เอเวนโมบรีเขาแสดงให้เห็น จบฤดูกาลนี้มีสิทธิ์ที่จะเจรจาต่อสัญญากับทีมออกไปนะครับ เรามาดูกันว่าเขาจะได้รับสัญญาขนาดไหน แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับ พระเอกตัวจริงของคลิฟแลนด์คาเวสยังคงเป็น
อือฮึ
donovan mitchell คนเดิม ที่จากในเกมที่ผ่านมานะครับทำคนเดียว 50 แต้มแต่ทีมแพ้ ช่วง quarter ที่ 4 ของเกมที่ผ่านมาเนี่ยกดคนเดียว 18 แต้มคนเดียวทั้งทีมเลยนะครับ คนอื่นของคลิฟแลนด์ทำแต้มไม่ได้เลย ในเกมวันนี้ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องครับ วันนี้เหมือนเป็นการดวลกับ paulo banchero หมอจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้มนะครับ แม้ว่าจะเจ็บเข่าแต่ก็สู้ไม่มีถอย เราเห็นลูกยากๆเล่นเกมสวนกลับเร็วยิงสะทำทุกอย่างให้กับทางทีมครับ เบ็ดเสร็จในเกมวันนี้จัดไป 39 แต้ม 9 rebound 5 assist มีโอกาสยิงลูกโทษถึง 17 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นแต้มได้ถึง 15 ลูก 15 แต้มจากลูกโทษนี่มันมีค่ามหาศาลมากๆเลยนะครับ และเขากลายเป็นนักกีฬาที่สามารถทำแต้มรวมกันนะครับในเกม 6 แล้วก็เกม 7 ช่วง 2 เกมในเพลย์ออฟเนี่ยถึง 89 แต้ม
อืม
เป็นรองเพียงแค่คนเดียวแน่คืออเลนไอเวอร์สันครับทำเอาไว้ 90 แต้ม ขาดไปเพียงแค่แต้มเดียวครับ จะเทียบเท่ากับตำนานในวงการบาส NBA เลย และเพื่อนๆลองดูนะครับ การทำ 89 แต้มในช่วง 2 เกมที่ผ่านมา คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการทำแต้มให้กับทางทีมสูงถึง 14.1% เรียกว่าคนเดียวเกือบจะครึ่งหนึ่งเลยของ Cleveland Cavaliers คนอื่นๆในเกมวันนี้ก็ก้าวขึ้นมาเสริมงานได้นะครับในจังหวะที่ดาเลียสการ์แลนด์วันนี้ไม่ค่อยดี
อืม
ก็ได้ตัว donovan mitchell เนี่ยแหละครับคอยกระตุ้นตลอดเวลาเลย
อืม
เราจะเห็นตลอดทั้งเกมเลยวันนี้ที่ใครดูเกมอยู่เดี๋ยวจะเห็น
ค่ะ
donovan mitchell เนี่ยพูดอยู่ข้างสนาม มีการเรียกเข้ามากอดคอคุยเหมือนน้องไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นลุยให้เต็มที่ donovan mitchell เนี่ยถือว่าเป็นทุกอย่างให้กับทางทีมมากๆเลยนะครับ และที่ไม่ชื่นชมไม่ได้คือทัพเสริมอีก 3 คนในเกมวันนี้ครับโดดเด่นมากๆเลยนั่นคือคาริสเลเวิร์ดนะครับในฐานะตัวสำรองวันนี้ทำทุกอย่างครับ 15 แต้ม 5 rebound 4 assist ขโมยแล้วก็บล็อกอีกอย่างละหนึ่งวันนี้เนี่ยกลายเป็นปัจจัย X ของเกมเลยก็ว่าได้เราเห็นจังหวะที่โอ้ rebound เสร็จจะล้มแล้วรีบโยนยาวไปให้เพื่อนนี่
อืมค่ะ
ทำแต้มสวนกลับเร็วทำทุกอย่างให้กับทางทีมครับ First Step เร็วมากลุยเข้าไปวางทำแต้มตลอดต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีแซมเมอรีอีกคนครับ นี่ก็ในฐานะตัวสำรอง วันนี้field goal 100%เลยครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนหรือว่าลูกโทษ เกมวันนี้ 8 แต้ม แต่เป็น 8 แต้มที่มีค่าเหลือเกิน เช่นเดียวกับไอแซคโอโคโรนะครับแม้ว่าจะต้องไปเล่นเกมรับใส่ตัวของ paulo banchero รูปร่างเนี่ยเล็กกว่ายังเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ก็พยายามต่อสู้ มีจังหวะลุยทำแต้มเขาก็ทำตามจังหวะของตัวเอง กลายเป็นว่า 3 คนนี้เนี่ยเสริมงานให้กับ donovan mitchell ในวันที่ดาเลสการแลนด์ไม่ค่อยดี หลังจากจบเกมการแข่งขัน donovan mitchell เขาก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เป็นแรงกระตุ้นให้กับตัวเขาในซีรีส์นี้ก็คือ ความเบื่อที่จะต้องตกเพลย์ออฟรอบแรกเนี่ยนะครับไม่อยากจะตกเพลย์ออฟรอบแรกอีกต่อไป พร้อมกับชื่นชมผลงานการเล่นของเพื่อนร่วมทีมทุกคน และเมื่อถูกสื่อถามว่าเขาคุยอะไรกับตัวของดาเลสการแลนด์
อา ค่ะ
donovan mitchell เขาก็บอกนะครับว่าเขาบอกว่าให้ตัวของดาเลสการแลนด์เนี่ยเชื่อในการซ้อมของตัวเอง เชื่อผลงานของตัวเอง เชื่อในฝีมือของตัวเอง เขาไม่สนใจครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดาเลสการแลนด์จะยิงพลาดแค่ไหนจะ layup พลาดยังไงก็แล้วแต่ไม่สนใจ และในท้ายที่สุดตัวของดาเลสการแลนด์ก็ทำได้ เราเห็นจังหวะหนึ่งนะครับในช่วง quarter ที่4
อืม
donovan mitchell เนี่ยเก็บบอลได้แล้วดีดส่งกลับไปให้ตัวของดาเลสการแลนด์ยิง 3 คะแนนซ้ำดัก 2 จังหวะนั้นเนี่ยสวบกลางห่วงเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวของดาเลสการแลนด์มีความมั่นใจมากขึ้น จังหวะที่ยิง 3 ลงไปลูกนั้นเนี่ยทำให้คลิฟแลนด์นำออร์แลนโด magic 11 แต้มครับ ถือว่ามีผลมาก ๆ ของเกมการแข่งขัน ในท้ายที่สุดคลิฟแลนด์คาวเลียสทำสำเร็จครับ พวกเขาสามารถผ่านเข้าไปเจอกับเซลติกส์ได้
อือฮึ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ชัยชนะในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ๆนะคะ
จริง
เป็นชัยชนะซีรีส์เพลย์ออฟแรกเลยค่ะ โดยที่ไม่มีเลบรอนเจมส์ตั้งแต่ปี 1993 เลยนะคะ
ต้อง
นานมาก ๆ เลยค่ะเอมิเน่ในที่สุด
นานมาก
Cleveland Cavaliers ก็ทำได้สามารถผ่านเพลย์ออฟรอบแรกนำโดย donovan mitchell เขาคือคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของทีมที่สามารถทำได้ระดับอย่างน้อย 30 แต้มในเกม 7 คนแรกเนี่ยไม่ต้องถามไม่ต้องคิดเลยค่ะเพื่อนๆนั่นก็คือเลบรอนเจมส์แน่นอน
ต้อง
หลังจากนี้พวกเราก็รอเป็นกำลังใจแล้วก็รอดูผลงานของพวกเขานะคะ ที่จะต้องไปเจอกับบอสตันเซลติกค่ะแต่เชื่อเหลือเกินว่าเล่นมา 7 เกม ไปเจอกับบอสตันเซลติกที่นอนพักผ่อนตอนนี้คลีฟแลนด์คาวาเลียสกรอบมาก
เหนื่อย
ๆ เลย แล้วก็มารอติดตามชมไปพร้อม ๆ กันนะคะใน Playback เพื่อนๆอย่าลืมนะคะถ้าหากว่าใครยังไม่ได้สมัคร Playback ยังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชัน Playback ค่ะ อย่าลืมโหลดมาติดไว้ในโทรศัพท์นะคะเพราะว่าง่ายมากสามารถดูเกมด้วยกันที่ไหนก็ได้เลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆแล้วก็อย่าลืมนะคะ subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือทีเด็ดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ